ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยเฮ้ย เราตัดไม้มานานแค่ไหนแล้ววะเนี่ยฉันเป็นวันที่น่าเบื่ออย่างนี้นะมีอะไรทำนอกจากตัดไม้เลยหรือไงฮะ โอเคไม่เป็นไรอะถือว่าเป็นหน้าที่ของเรา คนเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ อันนี้พอไหมเนี่ยพอสำหรับคนในหมู่บ้านไหมนะ ฮึบ อ่ะโอเคน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ครบแล้ว โอเคไปเรากลับหมู่บ้านกันดีกว่านะครับสงสัยตอนนี้น่าจะครบแล้วตอนนี้พอแล้วแหละนะเฮ้ยทำไม่เยอะทำไมเนี่ยปะโถเอ้ยเปลืองเวลาชีวิตซะเปล่านะครับไปนอนอยากจะแบบไปนอนพักผ่อนแล้วอะไรอย่างงี้โอเคมาไหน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 เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหมู่บ้านเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหบ้าน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่คุณลุงครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอยู่ดีๆก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มาแล้วก็พังบ้านเราเฉยเลยอะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับเนี่ย โอ้โหคุณลุงปล่อยมันพังได้ไงอะ โหบ้าน ไม่เงย ยับเยินเลยนะฮะอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยเฮ้ยนั่นมันเสียงใครนะใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรกันนะ อย่าบอกนะว่า พี่ครับพี่ครับช่วยผมหน่อยครับเจ้าตัวนี้มันก็จะฆ่าผมช่วยผมด้วยเฮ้ยเจ้าตัวนี้อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรนะจอนนี่มันหลบอยู่หลังฉันไว้ ฮึแกเป็นใครกันแน่อย่าบอกนะว่าแกก็คือคนที่เผาหมู่บ้านของเรานะ ฮึฉันเองแหละเป็นคนทำทำไมมีปัญหาหรือไง เฮ้ย บังอาจทำไมแกต้องทำแบบนี้ด้วยพวกฉันไปทำอะไรให้แกฮึ พวกแกก็ไม่ได้ทำอะไรให้ฉันหรอกนะแต่เด็กบ้าคนนี้นะสิ เฮ้ยแต่เด็กคนนี้ไปทำอะไรแกฮะไหนบอกฉันสิแกก็ลองถามจากปากมันเองแล้วกัน เฮ้นี่แกไปทำอะไรให้มันหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมแค่เห็นมันตาเหลือกก็เลยเรียกว่าไอ้ตาเหลือกเฉยๆแค่อยากจะกวนตีนเล่นๆน่ะแฮ่ๆเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเว้ยโอ้สมควรแล้วที่โดนแต่แบบนี้มันก็มากเกินไปหน่อยวะแกทำอย่างเงี้ยมันมากเกินไปรู้ไหมฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้หรอกนะถ้าแกไม่หลบทางแล้วก็สงสัยฉันคงจะต้องฆ่าแกไปด้วยนะ ถ้าทำได้น่ะก็ลองดูเถอะ อย่า นี่นะอุ้ยโอ้โหเจ็บมากพี่ครับระวังนะครับรู้แล้วระวังอยู่เฮ้ย แก นี่นะโอ้โห มันแรงมากนะจุงมันตีแรงมากตีแรงมากเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นี่นะอุ้ยโอ้โหโอ้โหทำไมมันตัวแข็งเก่งเงี้ยแต่ตัวใหญ่ซะด้วยนะฮะเฮ้ยแกมันเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกันวะเนี่ย หน่อยแก อย่านี่นะ โห เราเกือบตายเลยทีเดียวนะครับแข็งแกร่งใช่เลยนะ เกือบตายเลยนะเมื่อกี้ หน่อยแก ทำไมแกถึงไปพูดกับมันอย่างนั้นล่ะถ้าเกิดว่าฉันมาช้ากว่านี้แล้วก็ฉันคงจะช่วยแกไม่ทันแน่ ผมขอโทษครับพี่ต่อไปผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วฮะ ได้ทีหลังอย่าทำอีกนะโถ่เอ้ย โหแล้วอย่างนี้บ้านก็พังแล้วซะด้วย สงสัยต้องไปหาที่อยู่ใหม่อีกแล้วสินะ แต่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้มันแข็งแกร่งจริงว่ะ มันเกือบทำให้เราตายเลยนะครับ ไม่ได้ละ ถ้าเกิดว่าเราไม่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ต่อไปเราคงปกป้องใครไว้ไม่ได้แน่ๆเราต้องแข็งแกร่งขึ้นไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะต้องฝึกหนักแค่ไหนก็ตาม อย่า เราจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอีก อืด อืด เฮ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย ไม่ได้ เราจะมาท้อตอนนี้ไม่ได้ เราต้องแข็งแกร่งเพื่อที่เราจะปกป้องทุกคนจากภัยร้ายให้ได้ไปฝึกต่อฮึบฮึ ฮึ ย่า ย่า
Many months later.
กับ7กับ8กับ9 100ในที่สุดก็ครบแล้วสินะสำหรับวันนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ก็วิ่งไปแล้ว100 โลซิทอัพแล้ว100 โลแต่ต่อยกระสอบทราย100 กิโลอีก เฮ้ยฉันเหนื่อยเสียจริงจะเอาเถอะเพื่อที่เราจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งแล้วก็คงไม่ต้องทำแบบนี้สินะ ฮะ เอ๊ะเสียงใครนะ ออกไปดูดีกว่า นั่นมันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย สวัสดีเจ้าตัวเล็กไม่ทราบว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ คือผมก็กำลังซ้อมออกกำลังกายคือผมก็กำลังออกกำลังกายอยู่ฮะฮึช่างน่าขันเสียจริง จะเอาเถอะคนกระจอกอย่างแกนะก็ต้องออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คือที่จริงฉันก็ไม่ได้อะไรกับแกมากหรอกนะฉันรู้สึกว่าบ้านแกเนี่ยจะขวางสายตาฉันอยู่นะถ้าเกิดว่าแกไม่ยอมย้ายออกไปแล้วก็ฉันจะจัดการแกลงตรงนี้เลยเฮ้ เดี๋ยวนะ คือบ้านผมไปขวางสายตาคุณแล้วครับแล้วผมก็อยู่ในบ้านนี้มานานแล้วจะมาเพิ่งอะไรตอนนี้อ่ะแล้วทำไมอ่ะก็ฉันเพิ่งจะมาตอนนี้อ่ะทำไมมีปัญหาไงฮะมีดิผมไม่ออกถ้าผมออกแล้วผมจะเอาอะไรอยู่ ผมจะอยู่ตรงไหนฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้นะรับความตายของแกไปซะเถอะ แกแน่ใจอย่างนั้นเหรอคนตุกกระปิ๊กอย่างแกจะทำอะไรได้เดี๋ยวต่อให้ก่อนเลยแบบขอหนึ่งหมัดแบบเน้นๆได้ไหมอ่ะได้ผมจัดให้ฮะนี่เฮ้ออ่ะ เอาตายซะแล้วเหรอ โอ้ยกระจอกจริงเลยแกเนี่ยปะโถเอ้ยไม่รู้เลยว่าฉันฝึกวิชามันตั้งหลายปีนะกว่าจะได้อย่างนี้นะ เฮ้ยข้างหน้าผิดหวังจะจริงสุดยอดเลยครับอาจารย์เฮ้ยตกใจ เฮ้ยตกใจมาไม่สู้ไม่เสียงปะโถ โหอาจารย์ผมก็ดูทันตอนอาจารย์สู้กับไอ้นั่นอยู่นะเมื่อไหร่จะสอนผมบ้างล่ะเอานาเอานาเดี๋ยวฝึกให้ปะโถเอ้ยว่าแต่นี่นายมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า คืออย่างนี้นะอาจารย์นะคือผมรู้สึกว่าด้านหลังภูเขานี้เนี่ยจะมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่รออาจารย์อยู่เฮ้ยรออาจารย์อย่างนั้นเหรอใช่ครับผมคือรู้สึกว่าแบบอยากจะหาผู้ต่อสู้ที่เก่งกว่าอะไรอย่างนี้ครับก็ผมคิดว่าในละแวกนี้คงไม่มีใครเหมาะสมเท่าอาจารย์แล้วเหรอครับ เฮ้ยทำไมต้องเป็นอาจารย์ล่ะโถอาจารย์นี่ก็แม่อาจารย์กำลังพักผ่อนอยู่เลยเอาเถอะนะอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ทำแล้วก็คงจะต้องมีคนบริสุทธิ์โดนมันฆ่าตายไปอีกเยอะแน่ๆเลยอาจารย์ อ่ะโอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจังปะโถเห็นแก่ความเป็นฮีโร่นะอ่ะเขาไหนอ่ะ เขาด้านขวามืออาจารย์เลยครับอันนี้นะเขาข้างหลังเนี่ยนะโอ้ใช่ครับผมโอเคโอเคป้าเดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้แล้วกันนะปะโถเอ้ยอ่ะแกรอตรงนี้ไปนะฮะโอเคครับผมไปฮะไหนดูสิหลังเขาอย่างนั้นเหรอ ใครอ่ะจะมีคนที่เก่งกว่าเราอีกด้วยเนี่ยแม่เราสาแต่เต้ามาจนเป็นฮีโร่ระดับหนึ่งได้ปะโถจะมีใครแน่กว่าเราอีกวะฮะไหนโผล่หัวมาดิพวกเก่งๆอ่ะอยากเจอจังเลยนะขอเป็นเน้นๆได้ไหม
A few moments later.
ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมหาไม่เจอเลย โอ้นั่นน่ะนะ เจ้านั่นเหรอจะมาสู้กับเรา ฮึ ฝั่งสูงไปหน่อยละมั้งปะโถเอ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันเราไม่ได้เจอคู่ต่อสู้เก่งๆมานานละไหนดูสิจะเก่งแค่ไหนเชียวเฮ้ยโย แกเองสินะที่เขาล่ำลือกัน เอ๊ะโอ้ชื่อเสียงผมดังไปไกลถึงนอกโลกเหรอวะเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับก็ผมเองเลยแหละฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าแกจะแน่สักแค่ไหนเชียวอย่าเพิ่งรีบตายล่ะ คือขอโทษนะครับพี่คือผมได้ยินคำนี้มาบ่อยแล้วครับตั้งแต่เมื่อกี้ก็ต่อยไปหมัดเดียวก็ตายละ พี่อย่างพี่อ่ะผมให้เลยหมัดเดียวก็เกินพอแล้วนะแหมจะแค่ไหนกันเชียววะ เดี๋ยวก็รู้ใครจะอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะเก่งแค่ไหนกันเชียวนะจะไม่ปลานี้แล้วนะอย่า นี่แหละอุ้ยเฮ้ย หูเฮ้ยบ้าน่ะหมัดเดียวไม่ตายเดี๋ยว หุยแย่แล้วนี่เราไม่เคยเจอคู่ต่อสู้คนไหนที่ฆ่าหมัดเดียวไม่ตายมานานแล้วเนี่ย โอ้ยแกก็โหใช้เล่นนี่ว่าใจถ้าหมัดเดียวไม่ตายแล้วก็คงต้องจัดหมัดรัวให้แล้วนะจ้าดีเนี่ยย่าเฮ้ย โอ้ยจะประมาทไม่ได้นะครับโอเคเราจะประมาทไม่ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหน่อยแกแน่จริงก็เข้ามา นี่นะ หุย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 แรงมากแรงมากเฮ้ยไม่ตายทีวะ แก กี่หมัดวะน่ะ เฮ้ยนี่ผมรัวหมัดไปเยอะมากนะตายสิวะ โอ้ยเกือบนะครับโอ้ยเจ้านี่มันไม่ธรรมดาจริงว่ะไม่ได้การละ เราต้องกลับไปฝึกให้มากกว่านี้อีกงั้นถ้าเกิดว่าในอนาคตมีคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าเจ้านี่มาแล้วก็คงไม่รอดได้เลยแต่ก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่อยู่ดีนะ แค่นี้น่ะอย่าไปขนามือของเราไปหรอกใครที่คิดว่าแน่ก็เข้ามาสิโถ โอเคนะครับมันก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ One Punch Man 1 บาทปะทะ1 ล้านบาทเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ก็นี่นะโอ้โหขอเซลฟี่กับลูกศิษย์ตัวเองนิดนึงนะครับผมนะก็โอ้ทุกคนจะชอบใจกันนะครับผมนะก็แต่ก่อนผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำตัวอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเตือนแม่สีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย